ยัง
ยังไม่มีค่ะ
เออให้หนูเป็นไหม
อะไรนะ
ให้หนูเป็นได้ไหม
อะไร
เป็นแฟน
แฟนใคร
แฟนพี่
Yeah, however you want get it. I'm feeling you still, I'm telling you right now. I'm with it.
This is falling, falling in love, yeah. All that work and what did it get me? Why did I do it? This is falling, falling in love, yeah. Falling in love.
ได้
ผมว่าเข้า
ได้ใช่แต่ถ้าสมมติวันเนี้ย
Can you tell us what you gave to Offroad? Almost everything.
ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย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 ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาทำดีหนึ่งสองสามอะไรไม่ได้มาขยับตัว นี่อยู่เฉยๆแล้วก็
ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นใช้ไม่เป็น
ก็
So we can't rewind. If I end up with you one more time, I guess you're my favorite.
Give me offroad. Offroad is not the thing that we can give each other นะ Maybe แบบ he is not belong to me, but maybe I'm belong to him นะ You know, so I cannot give him นะ So you maybe ask his own permission.
เงินเป็นของรถพี่ต้าห์อู๋เป็นของเราอันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ถามเขาก่อน ถามเขาก่อน
เฮ้ย อ่า
จะเป็นอะไรก็ Me too me too เธอเป็นไงฉันเป็นด้วย
กัดอากาศยังไง อากาศยังไง อากาศยังไง อากาศยังไง
ขอบคุณที่รักกันนะ
โอ้โหผมกับพี่ต้าห์อู๋ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ได้ทะเลาะกัน จริงๆที่เรานั่งห่างกันนะครับ มันเป็นที่ตำแหน่งของการนั่งครับทุกคน เมื่อวานที่เราไลฟ์อ่ะมันไม่ได้แปลว่าออฟโรดกับพี่ต้าห์อู๋จะห่างกันซะหน่อย โอ้โห เราอยู่กันตั้งนานเราไม่ได้เลิกกัน
ไปอ่านหนังสือต่อแล้วพรุ่งนี้ต้องไปสู้ชีวิตที่ห้องสอบรีบนอนได้แล้วฝันดี
เฮ้ย อะไรคือไม่ได้เลิกกัน ไม่ใช่ เราไม่ได้ทะเลาะกันเราพูดผิด พูดผิดไม่ได้ทะเลาะกัน
เพราะโลกไม่อาจจะย้อนเวลาจึงรอเธอมาพลีคิดชีวิตที่พังจนวิกฤตขอสารภาพว่าคิดผิดพอเห็นแล้วว่าฉันจะ
ตายเลย บวมมากนะ
เจ็บไหม เหมือนเฟอร์บี้เลยอะ
เจ็บดิ
เหมือนนกเลยอะ
โอ้โหขมเลย
พี อี episode ครับก็
หรือว่าผมอ้อนครับ อ๋อจริงๆเขาจะเป็นฝ่าย ผมไปอ่ะผมไปให้กำลังใจเขาเขาเขาพิมพ์มาหาผม จะไม่มาเลยเหรอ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 เขาพิมพ์ แล้วพอไปหาเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็น feel แบบว่าแบบขี้อ้อนอ่ะแบบอ้อนแบบโอ๊ย แบบ เอออ่ะเยี่ยมตอบไม่ถูก
Don't the stars light the sky?
นิ้วใช้อะไรวะ
Need to light my life.
แล้วตอนนั้นเรารู้เลยป่ะ get เลยป่ะ ไม่รู้อะไรเลยครับ
Do anything. But believe me, you're everything that just makes my world complete. And my love is clear, the only thing that I'll ever